กับข้าวแสนอร่อยของผมครับ
บอกสันคอสไลด์ผัดหอมหัวใหญ่
สันคอสไลด์ค่ะผัดหอมหัวใหญ่ครับ
ทานกับข้าวอร่อยนะครับ
กับข้าวอร่อยนะครับ
ครับสีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
สีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
ดูใกล้ๆชัดไหม ถ่ายใกล้ๆนี่ไงครับ
นี่ไงครับ
เดี๋ยวผัดให้หอมเขา อันนี้ เคี่ยวให้หอมเขาเปื่อย ให้เขาเปื่อยมันจะหวานเนาะมันจะอร่อยนะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วลูก